จะเลข3ก็ได้เพราะ กับเรือ
ขึ้นมาจนถึงใต้กระเป๋า แล้วเราก็ไปพับใต้แขน
ใช่ครับ
แล้วก็ไปรวมกันที่ด้านหลังรถฮัมวี่ที่มีเต็นท์อยู่ครับตรงนั้นจะมี โซนที่ไว้สำหรับ
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Airsoft Gun ครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศครับ งาน Afghanistan War นะครับ ปี 2023 ครับ จัดโดย Thailand Military Impression Club นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า TMIC นะครับ สถานที่จัดงานครับ ภูผาตากครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ตอนแรกวันนี้ก็จะมาสอน การดำรงชีพในป่านะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Jungle Survival นะครับ รู้ไหมครับว่าป่าบ้านเราเป็นป่าแบบไหนบ้างประเทศไทย มีใครพอรู้ไหมครับ
ป่าร้อนชื้น
ป่าร้อนชื้นถูกต้องครับ
เต็งรัง
ป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณนะครับป่า และแน่นอนครับเมื่อเรานะครับหลงป่านะครับ รู้ไหมครับว่าอะไรที่ขาดไม่ได้ ไม่เอาอุปกรณ์ที่เรามีครับในตัวเป็นที่สองอย่างนี้นะครับ มีสองอย่างนี้ อยู่ไหน ไปไหนรอดหมดครับผมมีสองอุปกรณ์แค่สองอย่างนี้นะครับผมคนโบราณเขาบอกว่า ครับมีนิดนึงครับเห็นไหมครับเห็นฟองน้ำไหมครับเห็นไหมครับ
ดูดเอา
ดูดเอานะครับ
ถ้ามันไม่ออกเป็นน้ำเราใช้ดูด
เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สามารถกินได้นะครับไม่ฝาดครับต้นกล้วยนานแล้วไม่ฝาดนะครับ
ยัมมี่
เอาภาพหน่อยครับตากล้องบันทึกภาพได้ไหมครับกำลังพล เอาภาพหน่อยเอาภาพ photo
โอเคครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงของการสาธิตการดำรงชีพภายในป่าครับ ช่วงนี้ครูฝึกก็จะ พยายามแนะนำพืชต่างๆที่เราสามารถ หาได้ภายในป่าเมื่อเรา อยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนอาหารครับ การดำรงชีพโดยการหาน้ำจากต้นกล้วย หาน้ำจากพันธุ์พืชต่างๆ หรือพันธุ์พืชที่น่าสนใจ หรือพันธุ์พืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับในการดำรงอาชีพ
ในมันภายในเลย
ครับ
ในไม่คั่วออกมา
ชูครับชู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 หน่อยชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อยใครมีบ้างใครต้องมีทุกคน
แล้ว อร่อยนะ
โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นผลไม้ที่เกิดในตามหน้าแล้งนะครับ สามารถหากินได้นะครับในประเทศไทยนะครับ มีทุกจังหวัดทุกภาคนะครับผม
เวลาที่เรา อาจจะโดนยิง หรือ อาจจะ ไป เกิดอุบัติเหตุอะไรที่มันต้องทำให้ขาขาดหรือเส้นเลือดใหญ่มัน ฉีกขาดนะครับ เราจะเสียถ้าเกิดเราเส้นเลือดเราเกิด ได้รับการเสียหายนะครับ เราจะตายในประมาณกี่นาทีครับ
ถ้าเสียเลือดจะ 3-5 นาที
3-5 นาทีนะครับ ในกรณีที่โดนยิงแขนเนี่ยนะครับ ถ้าโดนเส้นเลือดใหญ่นะครับ ตายนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ตาย เพราะผม ก่อนหน้านั้นผมเคยเป็นกู้ภัย วิธีเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ที่อันตรายโดยใช้อุปกรณ์ที่มีอย่างจำกัด หรือจะเป็นสเก็ตโก้
ดีครับ
ครับผมหรือจะเป็น
ที่ไหนครับตอนนี้
ปืน เสื้อ เราสามารถประยุกต์เป็น
มันจะมีป้ายบอกอยู่
อุปกรณ์ในการแบกหามเพื่อน ออกจากนอกพื้นที่ที่อยู่ในจุดเสี่ยงครับ
วิธีการนะครับ วิธีการเอาคนเจ็บขึ้นนะ หนึ่งให้เรารวบขาก่อน ให้เรารวบขาก่อน ให้อยู่ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็ ให้ เพื่อนๆทำการสอดเปรอไว้ เสร็จแล้วให้ผู้ป่วย ผิดจุดให้ ผู้ที่ปฐมพยาบาล ทำการพลิก ในลักษณะอย่างนี้
พลิกตัว
พลิกตัวในลักษณะอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการสอดเป สอดเปก่อน ติดเลย ติดให้มากที่สุดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะ ยึดให้แน่นนะครับยึดให้แน่นเพื่อที่กันคนไข้ ขยับตัว ถ้ายิ่งในกรณีที่ มีส่วนที่บาดเจ็บ ซึ่งถึงขั้นกระดูกหักหรือว่ากระดูกร้าวเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับ
N2 อยู่ประมาณ N2 เนี่ย
เราอยู่ N2
เราอยู่โซน N2 ช่วงนี้พอดีเลยเห็นไหม ชายป่าเราอยู่แนวชายป่า N2 ช่องงานเนี่ยเรา test ก่อน test บคดิ 610ช่องความถี่หลักเรา คนที่เป็นบคมีช่องงาน
คำสั่งแรกที่ผมจะสั่ง จะเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ใช่และเขาก็สามารถบุกขึ้นมาแย่งเสบียงเราได้เราก็ต้องวางแนวป้องกันด้วยและให้เขาตีได้ ถ้าเกิดเขาแทรกซึมขึ้นมาได้ ไม่มีแนวป้องกันถ้าเสบียงเราถูกยึดไปเท่ากับว่าภารกิจ ฝ่ายเขาจะสำเร็จ วางแนวนั้นเลย
แนวซ้ายเลย
ใช่เขาป้องกันนะครับอยู่ ป้องกันฝ่ายเขาเพราะว่าเขาถอยออกไป ไป ขณะที่เราอยู่ฝั่ง มารีนและท็อปปิกนะครับเข้าตีทางปีกขวา ป้องกัน อย่าให้เขาตีขึ้นมาถึงนี่ได้มีแนวป้องกันด้วย แล้วเขาก็สามารถที่จะตีขึ้นมาได้ เราพยายามผลักดันให้เขาออกจากพื้นที่และคิวเขาให้ได้หมด เราพยายามผลักดันคือวางแนวเราสามารถทำการวางแนว ผมจะบอกว่า ห้องหนึ่งตารางตรงเนี้ยถ้าเราดูใน Google Map นะดูใน Google Earth นะครับความห่างหนึ่ง
ตอนนี้เกิดไม่ได้แล้วครับ เกิดไปตายแล้วตอนนี้
ตายอย่างเดียวครับ เกิดมาก็ตาย เกิดมาก็ตาย ไม่เกิดแล้วครับ
ตาลิบันนี่รู้สึกจะล่าเริงเหลือเกิน
ผมวิวดีกว่าเป็นวิญญาณดู เขาเล่นกัน
ตอนนี้ก็คือ
ผมว่าเขาไม่เล่นกันแล้วอ่ะพี่
โอ้โห
เล่นต้องขึ้นไปก็เมื่อกี้บนเนิน
แต่ละคนเป็นหนักเลย
ถ้าไม่ติดก็ขึ้นเลย
ถ้าตรงนี้ไม่ติดอะไรก็ขึ้น
นู่น
ข้างหลัง
เสียงปะทะเหมือนอัฟกันเลยเอาเสียงจริงจาก YouTube
บาโวบาโว ขอกำลัง คุมกัน VIP หน่อย
จริงๆเลยเสียงระเบิดเสียงยิงจริงๆอ่ะ
ได้จากบาโววันสไลด์จากบาโววัน
ไม่เอาดนตรีไม่เอาดนตรีเอาเสียงยิงจริงๆจาก YouTube เสียงกระสุนปืน
ยิงเมื่อเห็นพี่ยิงเมื่อเห็น ปล่อยเขาเข้าแนวมาครับปล่อยเขาเข้าแนวยิงมา สปาร์ตันออกมาได้ไหมออกมาได้ไหมสปาร์ตัน
แรปเตอร์จากบาโวแรปเตอร์จากบาโว
คนนั้นที่โบกธงนะไม่ใช่โบกธงนะ มันมีหลังก้อนหินนั่นคนหนึ่ง ไม่ใช่ที่โบกธงนะไม่ใช่โบกธงนะ โดน ที่โบกธงไม่ใช่นะเหนืออยู่หลังก้อนหิน
เดินไปเก็บแม็ก
โอเคครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ น่าจะใกล้จบเกมของช่วงเย็นแล้วครับ เกมช่วงเย็นเริ่มตอน เริ่มเลทไปหน่อยนะครับตอนเริ่มตอน6 โมง ตอนนี้เวลา เดี๋ยวนะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเกือบ45ครับ เล่นกันเกือบ45 นาทีนะ สถานที่แล้วก็ location เนี่ย ค่อนข้างโอเคนะครับมีหินมีซอกมีเนินมีพุ่มไม้ เรียกได้ว่าแบบโอเคนะ location สนามเนี่ยผมว่าสวยงามชอบนะครับ ตอนนี้บรรยากาศคือตาลิบันนี่จ้องจะกินหมูกระทะอย่างเดียวเลย ฝ่ายทหารก็ เรียกว่าเป็นรองนะตอนนี้ ก็อีกหน่อยก็คงจะจบเกมแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรามาค่อยว่ากันตอน แมตช์ภาคค่ำครับลูกเทเซอร์ โอเคขอจบการรายงาน เท่านี้ครับ สวัสดีครับ <laughs> หมดแล้วหมดแล้วทหารตายหาหมดแล้ว
เอามีเสียงเซมิมาด้วย เฮ้ยอันนี่ไง มาอย่างนี้ อัน
มีหนามนะมีหนามนะตรงน่ะตรงแถวๆตรงนั้นน่ะหนามเพียบเลยนะ เช็คก่อนนะครับเช็คก่อนนะครับว่าหมดหรือยังพื้นที่เช็คก่อนนะครับอาจจะมีคนหลงเหลือเช็คก่อนนะครับ
อ๋อต้องเช็คด้วย เฮ้ยเช็คก่อนยังไม่หมด
เช็คก่อนนะครับผมเตือนได้แค่นี้นะ
ผมหมดแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาในเกมภาคค่ำครับ ตอนนี้โอทั้งหมดแรงหมดทุกอย่างแบตเบิด
สวนมาด้วยไง
ยังไงนะยังไงนะลองปืนลองปืน ใส่อย่างเดียวเลยนะ
ไม่รู้นู้นคนนี้คนนี้คนนี้
ถ้าลองปืนลองปืนกูยิงสวนก่อนเลย
ก็ไม่รู้ผมเห็นว่าดักอยู่ตรงผลไม้พอดีด้วย ผมก็เข้าใจว่ามาดักผม
แต่ก็ยิงสวนนะตอนแรกเห็นป่ะมีออโต้
เดี๋ยวโต้สวนมาผมก็
ใส่
ขึ้น ไม่รู้ เขาให้มาเราให้กลับ
โอเคโอเคไปตั้งเตาหมูกระทะครับผม
เดี๋ยวเราจะแบ่ง ติดที่หน้าอกนะครับเดี๋ยวเรา จะติดที่หน้าอกเพราะว่ามันจะเผยที่ตั้งเฉพาะตอนที่เราเคลื่อนที่เท่านั้นเราใช้คานเอาในที่ราบพื้นที่ที่เราจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอภาพประมาณนี้ครับภาพตอนที่ ทหารวางแนวอยู่ตามโขดหินก่อนอันนี้ขอแค่ภาพแต่ส่วนถ้าจะเล่นกันจริงๆเดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปปล่อยในที่อีกที่หนึ่งสีเขียวฝ่ายทหาร
ไม่ถ่ายรูปไปหน่อย
เราไปหาเองก็ได้
มุดจะใช้ light stick สีแดงนะครับ การเปิดเผยที่ตั้งก็คือการเคลื่อนที่โดยการเดินตำแหน่งที่ตั้งของเราก็คือการหมอบและคานและยิง กำหนดให้ใช้เลเซอร์ taser ลูกเรืองแสงได้
โอเคครับก็
ไปหากบดีกว่าไหมเนี่ย
กำลังเริ่มเข้าแผนที่แล้วครับ การเล่น night match ฝั่งตาลิบันว่าไงครับ
ศักดิ์สิทธิ์ด้วยผม
สู้ครับสู้ครับ
เห็นมือขวารู้ก็รู้แล้วเห็นมือขวาก็รู้แล้ว
มันมองเห็นไหม
จัดเต็มไม่จัดเต็ม
มองเห็นไหมเนาะ
ใครอยากเห็น
ไอ้ยา
ใครอยากเห็นภารกิจไม่ใช่ใครอยากเห็น night vision ตัวจริงๆมองเลยมาเดี๋ยวต่อแถว
ว้าว
โอเคโอเคเดี๋ยวจะอันนี้จะเป็นการให้ทดสอบ night vision จริงๆเดี๋ยวรบกวนปิดไฟ ผมจะให้ดูว่าตอนมันมืดจริงๆเป็นไงตัวนี้เป็น PVS 14 เป็น night vision ของทหารจริงๆอ่ะเข้าแนวเลยครับจนสุดแนวเลยผมจะได้ ให้ทดลองใช้กันไปอีก กี่เป้าเหลือกี่เป้าครับนับดู4เป้าไปเติมหน่อย น้องที่เนี่ยน้องไปเลยน้องไปเลย
คำสั่งมันจะมีอยู่3บ่วงมันจะมี ready stand by up ready จะถือท่าปืนในลักษณะนี้ นะครับจะถือท่าปืนในลักษณะนี้ก้าวขาตั้งท่าขุม นะครับผมเสร็จแล้วว่า stand by เรายังไม่ต้องยกปืน เราเตรียมพร้อมมองไปที่เป้า แล้วพอได้ยินเสียงว่า up เล็งและยิง โอเค
โอ้โหชัดแจ๋ว
ready stand by up ยิงนัดเดียวครับยิงนัดเดียว รอฟังคำสั่ง เสร็จแล้วตรวจการซ้ายฝาแล้วลดปืนลง
ตรวจการซ้ายฝาแล้วลดปืนลงครับ
Ready พี่แบงค์ปิดไฟหน่อย Ready Stand by Up เสร็จแล้ว safe ตรวจการซ้ายฝาแล้วลดปืนลง
โอเคครับ
โอเคได้ภาพแล้ว
โอเค
ต้นไม้เราจะไม่ไปทางนู้น
โอเคเราเทซ้ายเรา
มึงจะมากันช่างเราได้เปรียบเราเอาของนายเป็นหลักถูกป่ะ
งั้นเราอยู่ในเขตแค่ของเราพอนะครับ
เราอยู่ตรงหลักตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปเลย ถ้าเราไปนู้นเราตายเราเก็บ บางบอกบึงยิงถึงเรา
เดี๋ยวเราสองคนเรายิงพลุ
มันจะมีอินกับเฟรกก็บอกไงอินเฟรกเห็นหมดเลย
แต่ของเรามีแล้วเขาจะยิงมาแล้วก็วิ่งหลบกันสองคนเราแต่ที่เหลือสกัดอยู่นู่นเลยซ้ายขวากลาง
งั้นเรา
ราชนาน
แบ่งกันไปไหม
แบ่งไปเลยครับซ้ายขวากลางท้ายไปเลย
สามคนกลางเลย
พี่อยู่ตรงเนี้ยชุดหนึ่ง
สามคนกลางเราจะโล่งไปไหม
โอเคทีมแดงวางยุทธวิธีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีนี้จะหมู่หรือจ่า
มาไม่ถึงแล้วแน่นอน
เขาเดินมาขนาดเนี้ย
ยิงเลยครับยิงเลยครับเราเห็นเขามาเรายิงแต่เราเลือกขึ้นเสียงเขาออกได้ออกนะ เสียว
เราไม่น่า taser มาเล่นเลยว่ะ
เททิ้งเลย
เททิ้งเลย รวยรวยเททิ้ง
ไม่จำเป็นก็สั่งเพื่อนยิง
โอเคครับตอนนี้เริ่มแล้วครับ กิจกรรม Night Match ครับ มืดตึบ
ยิง
ยิงถึงนี่ผมขอวัดปืน
ยืนยันอีกครั้งครับยืนยันอีกครั้งไม่ได้ยิน
ทางไฟที่อยู่ทางด้านนะครับจะเป็น HQ ห้ามยิงนะครับแนวชายป่าทางด้านเขาเนี่ย
รับทราบรับทราบ เฮ้ยแผนแตกเหรอวะ
ไม่แตกพี่ยังเดินมาไม่ถึง
นู่นเขาเล็งแต่ต้นไม้เดียวเลย โอเคครับมืดตึบ ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ผม อยู่คนเดียวนะครับแล้วก็จะมีฝั่งนู้น แล้วก็จะมีกองกำลังนะ คนเดิมครับพี่หมูตาคี โอเค ก็คงไม่เห็นอะไรมันไกลแล้วมันบอกว่ามันไกลด้วยครับไกลแล้วมันมืดมากโกโปรไม่ได้ช่วยอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องฝากไว้ก่อนนะครับกับงาน อัฟกานิสถาน 2023 ครับจัดขึ้นโดย Thailand Military ครับ Impression ครับ สวัสดีครับ